นะคะนโยบายของพรรคเพื่อไทยเองเรามีความ มีเป้าหมายนะคะที่จะเพิ่มรายได้จากภาคการเกษตรจาก หนึ่งหมื่น บาทต่อไร่เนี่ยให้เป็น สาม เท่าภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นี่คือเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของพรรคเพื่อไทยนะคะที่จะเล่าต่อไปนี้เราจะเล่าให้ฟังว่าเราไม่ได้ทำตูมเดียวนะคะแต่ว่าเราจะมีขั้นมีตอนในการทำ เราจะทำรายได้เพิ่มขึ้นนั้นได้อย่างไรนั่นก็คือเราจะเปลี่ยนการเกษตรแบบดั้งเดิมให้เป็นการเกษตรสมัยใหม่นะคะด้วยวิธีการ ใช้ตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพื่อเพิ่มรายได้นะคะตลาดนำยังไงนะคะมันมีความต้องการอยู่ทั้งพืชทั้งการปศุสัตว์อยู่หลายตัวนะคะที่วันนี้เราเองนำเข้าด้วยซ้ำอย่างเช่นพืชอาหารสัตว์ถั่วเหลืองมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่พวกเรานำเข้ามาเราจะลงไปแก้ไขได้ยังไงนะคะ ดังที่ได้เล่าไปนะคะหลักคิดของเราก็คือต้องมีตลาดนำและมีนวัตกรรมเสริมตรงนี้แหละค่ะที่เราจะเอาเรื่องนวัตกรรมเข้าไปแก้เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมได้เชื่อมั่นนะคะว่าการสร้างรายได้ด้วยวิธีที่นำนวัตกรรมเข้าไปเสริมเพื่อลดรายจ่ายเพิ่มรายได้และเพิ่มคุณภาพต่างๆนานาเนี่ยมันสามารถสร้างรายได้ใหม่ให้กับเกษตรกรได้จริงใส่ปุ๋ยถูกสูตรถูกวิธีถูกเวลานะคะก็สามารถทำให้ผลผลิตของเกษตรกรเพิ่มขึ้นมาเป็นสองเท่านะคะภายในแค่ หนึ่งถึงสอง เดือนเองเราจึงไม่ได้เพียงแต่มองในเรื่องของการยกระดับราคาเท่านั้นแต่เรามองไปถึงรากเหง้าของปัญหาถึงสาเหตุของปัญหานั่นก็คือภาคการผลิตของเราด้วย